จังหวัดนครปฐม ชาวบางเลนเฝ้าระวังแม่น้ำท่าจีนหนุนอย่างใกล้ชิด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่จังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานที่บ้านต้นตาลหมู่ที่สอง ตำบลบางไทรป่า อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ชาวบ้านที่ประสบปัญหาน้ำท่วม ช่วยกันระดมชาวบ้าน กรอกทรายใส่กระสอบเพื่อทำผนังกั้นน้ำไม่ให้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ของถนนหลังจากบ้านเรือนในชุมชนที่ติดแม่น้ำท่าจีน น้ำท่วมถึงหัวเข่า แล้วซึ่งทำให้ประชาชนลำบากใช้ชีวิตยากขึ้น ชาวบ้านในชุมชนหลายหลังคาเรือนต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะแทบทุกบ้านซึ่งลำบากมาก จากการสอบถามผู้ใหญ่วิเชียร ขุนอินทรธานี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สอง ตำบลบางไทรป่าได้เล่าว่า สถานการณ์ปัจจุบันนี้ชาวบ้านยังเป็นกังวลอยู่ เพราะว่าหลายครัวเรือนมีบ้านติดอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน การสัญจรที่จะไปข้างนอกลำบากมาก สถานการณ์ในชุมชนน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ส่วนชุมชนชั้นนอก ชาวบ้านช่วย กันนำกระสอบทรายมาป้องกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะป้องกันได้อีกนานแค่ไหน แต่ก็ยังคงติดตามสถานการณ์จากทางการตลอดอย่างใกล้ชิด ประกอบกับการคาดการณ์ระดับน้ำทะเลที่ปากแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสมุทรสาคร มีระดับน้ำทะเลหนุนสูงในช่วงวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อาจทำให้มีระดับน้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำท่าจีนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีระดับสูงขึ้นได้ จึงขอให้ประชาชนภาคเอกชน เกษตรกร ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บริเวณที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนในเขตอำเภอบางเลน อำเภอนครชัยศรี และอำเภอสามพราน เป็นต้น รวมถึงพื้นที่ริมสองฝั่งคลองสายหลัก ขอให้คอยเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด News24 ปณิทัศน์มามีสุข ปณิดามานิมีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน